ณสุดขอบกาแล็กซี่ มีตำนานเล่าว่าในแดนดาวรา มีพลังลึกลับที่เรียกว่า Elemental ซ่อนอยู่ ดังนั้นฉันจะใช้มือนี้ คว้ากาแล็กซี่ Elemental นั่นมาให้ได้
นี่ไม่ใช่การเสี่ยงทาย
อ๋อ ฮะ
เธอเลือกมาสิ นิตะชินเอมอน
ทำยังไงดี ถ้าเลือกแคปิตอลก็ไม่ได้ไป World Tour แต่ถ้าเลือกไป แคปิตอลก็จะ
何のためにここへ来たの、命へと問う声。何のために明日へ行くの、今のイメージ声。
Cardfight Vanguard Shinemon อาร์ค
晴天の霹靂のように始まりは予感の外で、定めの糸絡む鼓動、心は高ぶるよ。 Someday それが今日でサザレ選ぶカード、他人のせいになんてできない、たとえ窮地でも Stand up 幾千回だって In a brand new way 深い闇ほどには絶情、四面楚歌であって Fighting for myself 一人じゃないから知ることだから強くなれ、離れてても見えるように、涙の数さ輝け。
Remind ที่ สิบเจ็ด สิ่งที่อยากทำจริงๆ ทำยังไงดี ถ้าเลือกแคปิตอลก็ไม่ได้ไป World Tour แต่ถ้าเลือกไป แคปิตอลก็จะ
จะเลือกแบบไหน ก็ต้องชนะฉันให้ได้ก่อน ไบโนคิวลัสไทเกอร์โจมตีแวนการ์ด skill ของไบโนคิวลัสไทเกอร์ทำงาน
ไบโนคิวลัสไทเกอร์ก็มี skill เสี่ยงทาย ถ้าเป็น normal unit จะได้ draw การ์ดหนึ่งใบ ถ้าเป็น trigger จะได้ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบ และเพิ่มพลังให้ unit ตัวเองสามใบ ถ้าเป็น trigger จะป้องกันลำบากมากเลยล่ะ Normal Unit ครับ
ไม่เคยเป็นเหมือนที่หวัง แต่ก็ต้องยอมรับเท่านั้น นี่แหละชีวิต
จะมา over หน่อยเลยนะ ป้องกัน ไซเบอร์ไทเกอร์
ซิลเวอร์วูฟ มากับฉัน
Yes, my Vanguard.
Drive Check
Heal Trigger
ส่งพลังให้จีโอกราฟไจแอน จีโอกราฟโจมตี
เฮ้ย damage check
สี่ damage แล้ว
ตอนนี้ถึง turn ของนักสู้นิตาชินเอมอนแล้วครับอ๋อ
อ๋อฮะ มิสกิจัง อีกไม่นานแล้วตั้งใจดูนะ
คุณชิน สิ่งที่คุณชินอยากทำจริงๆคืออะไรเหรอ
เอ๊ะ
คือการคอยดูแลร้านนี้อย่างนั้นเหรอคะ
อ๋อ มิสกิจัง
ถ้าทำเพื่อหนู ก็อย่าเลย คุณชินอย่าฝืนใจตัวเอง อีกเลยนะคะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าให้ยอมรับว่าทำเพื่อตัวเอง
อ๋ออ๋อ
การบอกว่าทำเพื่อคนอื่นมันดูเท่แต่เคยคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายบ้างไหม
อ๋อ
ลองมีใครมาบอกว่าฉันทิ้งอนาคตตัวเองเพื่อเธอนะบ้างสิ
อ๋อ ฉันน่ะ ฉันน่ะนะ ไรเป็นเทพฟ้าประกาย ยูเรนัส ความมืดเจิดจ้า จะเปิดเผยทุกๆโชคชะตา พวกเราคือผู้อ่านโชคชะตา ปรากฏกาย เทพฟ้าประกายยูเรนัส Imaginary Gift Force One skill ของยูเรนัสทำงาน ได้แล้ว Imaginary Gift ยังไม่หมด Atlas Parthenos
skill ของแอตลาสเมื่อนำแอตลาสเข้า soul
ได้แล้ว Imaginary Gift
เป็นกิฟต์ใบที่สามแล้ว
ไม่ครับ มีจาก turn ก่อนด้วย เป็นใบที่สี่นะ
ขอแอตลาสอีกครั้ง
โอ้โห ได้เพิ่มอีกใบครับ
ได้แล้ว Imaginary Gift เป็นห้าใบแล้ว มิสกิจังเชื่อเถอะนะ ฉันจะปกป้อง ร้านแคปิตอลเอาไว้เอง เพื่อมิสกิจัง และเพื่อตัวฉันเองด้วย ลุยกันเลยคู่หู Circle Shift เปิดแดนดารา
Elemental เอ๋ยจงหวนคืนสู่ดาวเคร เออ
และผู้ที่ปรากฏกายขึ้นก็คือ ระบายสีจินตนาการซับใหม่ เทพพิทักษ์แห่งกวีดวงดาว เทพยักษ์แห่งโลกอันไกลโพ้นวาลเคริออน โอ้ skill ทำงาน Twin Drive
ไปเลยวาเคลิออน
Go วาเคริออน
พาเทออสโจมตีไบโนคิวลัส
ข้าจัดการเอง เฮ้อ
อย่างแรกคือทำลายไบโนคิวลัสที่สามารถ intercept ได้นะครับ
ต่อไปก็เป็นตาฉัน Drive check
Heal trigger ล่ะครับฟื้นฟูหนึ่ง damage
Damage check
ฝั่งนี้เป็น front trigger แถวหน้าของท่านเอสกาพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ส่วน damage กลายเป็นสาม damage เท่านักสู้นิตาครับ
แต่ยังมีวาเคริออนอยู่อีกนะ
วาลเคริออน โซดิแอคเบเซอร์
มาเลย Cable Shift
ออกมาแล้วครับ skill ของเคเบิลชีฟ
Perfect Guard จ้ะ
เฮ้ย First check
อ่าฮะ
ถึงได้ critical ตอนนี้
ให้ผลทั้งหมดตกกับพาเทนอส Second check
อ้าวเจอ Perfect Guard เข้าไปแม้แต่วาเคลิออนก็ทำอะไรไม่ได้
ยังหรอกยังมีพาเทนอสอยู่
พาเทนอสมีไดอาน่า boost ให้รวมกับ Critical Trigger พลัง สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ
ถ้ารอบนี้ไม่เข้าก็สู้ลำบากแน่ครับ
ป้องกันด้วย Dictionary Code
Shield สี่หมื่นหนึ่งพัน อ้าวการโจมตีรอบสุดท้ายของนักสู้ชินเอมอนเป็นหมันไปใน turn นี้ ทำเพิ่มไปได้แค่ damage เดียวเท่านั้นส่วนวาลเคลิออน ก็ต้องกลับเข้ากองเมื่อจบ turn ครับ
กาแล็กซี่เอเลเมนทัล ต้องเป็นของฉัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับเทพฟ้าประกาย
อีกแค่นิดเดียว ก็จะอยู่ในมือฉันแล้ว
มีบางสิ่งที่ต่อให้ปรารถนาแค่ไหน
อะ
ก็คว้ามาไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมล่ะ แคปิตอลอยู่ในมือฉันแล้วแท้ๆเนี่ย
ต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอ มิสกิจังพูดถูกแล้วล่ะ จริงๆนายอยากทำอะไรกันแน่
ฉันก็แค่
คุณชิน จินตนาการถึงอนาคตที่ต้องการเถอะนะคะ
ก็ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
Stand and draw Ride เป็นอิซาเบล อีกครั้ง ได้แล้ว Imaginary Gift Accel ทู
โอ้ท่านเอสกาเปิด Accel Circle ช่องที่สองแล้ว
skill ทำงาน
อิซาเบลไม่เสี่ยงทายแล้ว จะทำงานทั้งสอง skill
เอา Silver Wolf ขึ้นมือ จากนั้นพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน Geograph Giant มาทิลดา ด้วย skill ของอิซาเบล skill เสี่ยงทายจะทำงานทั้งสองแบบ ของมาทิลดาก็ด้วย
แปลว่าตอนนี้การโจมตีของมาทิลดาต้องใช้การ์ดอย่างน้อยสองใบเพื่อป้องกันแถมได้ critical เพิ่มด้วย
อิซาเบล โจมตี Silver Wolf Boost
ไม่ป้องกัน
Drive Check First Check
Critical ครับ
ส่งพลังให้ Geograph ไปซ้าย Critical ให้อิซาเบล Second Check
ใบที่สองเป็น heal trigger
ส่งพลังให้ Geograph ไปขวา ฮ่า
ห้า damage
ท่านเอสกาเนี่ยกลับไปมีสอง damage หมดหวังแล้วล่ะมั้ง
ท่านเอสกา
ว่าไง อยากให้ฉันออมมือหรือไง
บอกหน่อยเถอะค่ะ ทำไมถึงต้องการแคปิตอลขนาดนั้น แค่ร้านการ์ดร้านเดียวเอง
ฉันเคยบอกแล้วไง เจ้าของเดิมของที่นี่มีพระคุณต่อฉัน ถ้าฉันไม่ดูแลร้านก็พินาศสิ
ไม่น่าใช่แค่นั้นแน่เหมือนตอนแรกก็ดูยึดติดกับชินเอมอนด้วย
เฮ้อ สมัยที่ฉันเพิ่งเริ่มก่อตั้งเอสกากรุ๊ปน่ะ ว้าวนี่น้องชายของผู้จัดการเหรอ
เพิ่งอยู่ม.ปลายนะ แต่สู้เหมือนเกิดมาเพื่อสนุกไปกับแวนการ์ดเลยนะ
<laughs> ต่อไปต้องเป็น pro fighter ได้แน่ๆเลย
มันก็ไม่แน่หรอกนะ ขอฝากเอสกาจังดูแลเขาหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ หลังจากนั้น ฉันก็ไม่ได้ไปที่ร้านพักใหญ่ นั่นเลยเป็นคำขอครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจากผู้จัดการ
งั้นสัญญาที่พูดถึงนั่น
แล้วแล้วทำไมต้องคอยขวางชินเอมอนด้วยล่ะ
ชินเอมอนเพิ่งอยู่ม.ปลาย ไม่จำเป็นต้องทิ้งความฝันตัวเองตอนนี้หรอก คำว่าคอยดูแล ก็หมายถึงต้องส่งไปให้ถึงฝันด้วย
ตกลงว่ามันยังไงครับเนี่ย
ทั้งหมดนี่เอสกาทำไปเพื่อชินเอมอน
อีกแค่ damage เดียวเธอก็จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆ เอาละ Geograph Giant โจมตี Vanguard
มีทั้ง Accel Circle กับ skill รวมกับ Critical Trigger เมื่อสักครู่ พลังกลายเป็น สามหมื่นสองพัน ครับ
ป้องกันด้วยคูคุริฮิเมะ
shield สองหมื่นแปดพัน ยังไม่พอครับ
พาเทนอสรบกวนหน่อยนะ
Yes, my Vanguard.
แต่ยังมี Geograph Giant อีกใบนะ
คูคุริฮิเมะ กับพาเทนอสก็เหมือนกัน
ดื้อด้านซะจริงๆเลยนะ รีบๆไปสบายได้แล้ว
จะบ้าตาย ต้องขอขอบใจนะ ทั้งมิสกิจัง มิคุรุจัง แล้วก็เอสกา ที่มาเป็นห่วงอนาคตของฉันนะ
ฉันรู้ว่าอยากปกป้องที่นี่เพื่อมิสกิจัง แต่ว่าชินเอมอนคุงจะต้องไม่ทิ้งความฝัน ทำในสิ่งที่ต้องการ เธอนะคะ
ผิดแล้วแล้วนะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะเคยลังเลก็จริงอยู่แต่นั่นน่ะมันไม่ใช่เพราะมีเรื่องอื่นที่อยากจะทำหรอก เพราะมันไม่มีต่างหากล่ะ
เอ๊ะ ชินเอมอน
สิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆคืออะไรอ่ะ ฉันเอง ก็ไม่รู้หรอก
งั้นที่จะปกป้องแคปิตอล ก็แค่ข้ออ้างเพราะหาสิ่งที่อยากทำไม่เจอสินะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะจบเรื่องทุกอย่างให้เอง มาทิด้าโจมตี
มาแล้ว จำเป็นต้องใช้การ์ดสองใบขึ้นไปเพื่อป้องกันมาทิลด้า นักสู้นิตะจะทำยังไง
ป้องกัน
ป้องกันสำเร็จแล้วตอนนี้นักสู้นิตะมีห้า damage กับ unit สองใบการ์ดบนมือเหลือใบเดียวเท่านั้นครับ
ไม่ใช่แค่พวกเราหรอก ในอดีตมี unit มากมาย ปรารถนา elemental แต่ก็ต้องเสียแรงเปล่า เพราะฉะนั้น
อะ นี่มัน แอสเตรออสดราก้อน
ไม่จริง มังกรฟ้ากัมปนาทแอสเทรออสดราก้อนเหล่าเทพบรรพกาล ไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วนี่นา
ถูกต้อง ข้าคือมังกรฟ้ากัมปนาทตนสุดท้าย
นับเป็นเกียรติเทพแห่งกวีดวงดาวที่สั่นสะท้าน ไปถึงสุดขอบกาแล็กซี่ มีธุระอะไรกับพวกเรา
ลำพังภูมิปัญญาของพวกเจ้ากับพลังของข้าไม่อาจเปิดแดนดาราออกได้
อ๋อ
หมายถึงให้ทดลองต่องั้นเหรอแต่ทำยังไงก็รวบรวมกาแล็กซี่เอเลเมนทัลไม่ได้ เรื่องนี้ท่านก็น่าจะรู้ดีที่สุดนี่นาแล้วทำไม
สิ่งที่พวกเราทำไม่ได้ อาจสำเร็จได้ด้วยมือชนรุ่นหลัง ประวัติศาสตร์ไม่จำเป็นต้องซ้ำรอย
จะคว้าไว้ให้ได้ Galaxy Elemental
Stand and draw Right.
นี่มัน
มังกรฟ้ากำมะนาด แอสเคออสดราก้อน Imaginary Gift Force One ฉันอาจจะไม่มี บางสิ่งที่ควรปกป้อง คิดแบบนั้นมาตลอด แต่ว่า ตอนที่เห็น มิสกิจังลืมตาดูโลก ฉันได้สาบาน ว่าจะทำให้มิสกิจังยิ้มได้ ใช่แล้ว ไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง จุติสู่แดนดาราอีกครั้ง เทพพิทักษ์แห่งกวีดวงดาว เทพยักษ์แห่งโลกอันไกลโพ้นวาลเคริออน
คว้าไว้สิยูเรนัส
ฮึบ เอเลเมนทัลมารวมกันแล้ว กลายเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์
skill ของวาเคลิออน ดูการ์ดห้าใบบนของกอง สามารถ ride ได้เท่าเกรดสูงสุดที่เปิดเจอ เอาเอาวาลเคลิออนครับวาลเคลิออนใบที่สามส่วนเกรดของวาลเคลิออน
เกรดห้า Quintet Drive
โอ้
drive check ได้ห้าครั้งเลย
วาลเคริออนโจมตีแวนการ์ด
พลังของวาลเคลิออนคือเจ็ดหมื่นตอนนี้มี gift ด้วยกลายเป็นแปดหมื่นอีกฝ่ายล่ะ
ไม่ป้องกัน
วาลเคริออน โซดิแอคเบรเซอร์ควินเทค First check Second check Third check Fourth check Fifth check
Triple critical trigger สี่ damage ครับ อยู่ที่ว่าท่านเอสกาจะเจอ heal trigger หรือเปล่า
First check Second check Third check
ห้า damage แล้ว
มาถึงการเช็คครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ ไม่มี trigger แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย นักสู้นิตาชินเอมอน เอาชนะท่านเอสกาได้สำเร็จ การ์ดแคปิตอลแห่งนี้ตกเป็นของนักสู้นิตะแล้วครับ
เฮ้อ ตั้งใจจะให้เธอเป็นอิสระสักหน่อยนะเนี่ย เอ๊ะ
นี่มาร์คอาจารย์ ไปทัวร์รอบโลกกัน โอ้เกือบลืมไปเลยอ่ะ ขอทั้งสองซองเลยนะ
เอ๊ะ
แบบนี้ขี้โกงไปไหมนะ
ก็สัญญาว่าจะยอมทำตามทุกอย่างนี่จริงไหมล่ะฮะ
ฉันน่ะจะลองทำดูทุกอย่างจนกว่าจะรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรกันแน่
เอาสิ จะลองเปิดซองดู
อ๋อ เออนี่อะไรกันเนี่ย สัญญาฝึกงานตำแหน่งผู้จัดการร้านฝึกหัดเหรอ
ฉันขอทำสัญญากับเธอนิตาชินเอมอน ระหว่างที่เธอไปทัวร์รอบโลก ฉันจะเป็นคนดูแลร้านแคปิตอลให้เอง
ท่านเอสกา
มีอีกซองนะ เปิดดูด้วยสิ
อะไรกันเนี่ยใบสมัครเข้ามหาลัยเหรอ
นี่ไม่รู้เหรอ
อ๋อ
จะไป World Tour ต้องอายุ ยี่สิบ ไม่ก็เป็นนักศึกษามหาลัย ดังนั้นเธอต้องไปเป็นนักศึกษาให้ได้ซะก่อน
ให้สอบตอนนี้คงจะไม่ไหวหรอกนะไหนจะทั้งร้านทั้ง World Tour อีกอะ
ไปสอบเถอะน่าเฟรชชี่เอมอน
จะไปผ่านได้ยังไงอะอังกฤษ ยี่สิบ คะแนนคณิตศาสตร์ สามสิบห้า คะแนนภาษาญี่ปุ่น สี่สิบ คะแนนเองนะ สอบผ่านได้ก็บ้าแล้วอะ
ฮะ
เอ๊ะ มิสกิจังหัวเราะแล้ว ก็ ก็ ก็ยังชั่วหน่อยนึกว่าจะไม่ได้เห็นอีกแล้วอ่ะ มิสกิจัง
แต่ว่าฉันเคยเห็นนะ
เออ เวลาอยู่กับพวกเราก็หัวเราะนะ
ฉันเองก็เคยเห็นเหมือนกัน
นายแค่โดนเกลียดที่หน้าละมั้ง
เออมิสกิจัง
ไม่ใช่หรอกเวลาเจอคุณชินหนูจะเป็นห่วงตลอดก็เลย
อ๋อ อย่างนั้นเหรอเนี่ย ค่อยยังชั่ว ในที่สุด มิสกิจัง
นี่มัน
กาแล็กซี่เอเลเมนทัลล้อมรวมเป็นหนึ่งในสภาพวิญญาณภูตไม่สิในสภาพของเทพดารา
เหล่าเทพวัยเยาว์ พวกท่านกับเทพดาราตนนี้ได้โปรดใช้จินตนาการ ชี้นำทางให้พวกเราด้วยเถิด
君を守りたいとか、君が好きだからとか、僕の言葉はいつも吐息みたいだな。それは幕切れだったけど、実は幕開けだったかも。君と共に行けるかな、嘘のない世界へと。戦いはいつも Fight and Life 僕を強くする。君の笑顔を取り戻したい、そう願っていいだろう。君だけに重ねるギフトはイメージの世界を超えて、星と星を結びつける聖域は生まれた。僕らは信じ続けよう。思い永遠に流れる。こぎ出した黄色の船でそう祈り続けていいんだよね。
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน สามสิบ วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ คือการ์ดของคุณเอสกานักวิจัยแห่งศิลาดำมาทิวดา เมื่อลงสนาม skill เสี่ยงทายจะทำงาน ถ้ามีอิซาเบลที่ทำให้ skill เสี่ยงทายทำงานสองอย่างเป็น vanguard ก็จะได้เพิ่มทั้ง critical แถมตอนโจมตีอีกฝ่ายยังป้องกันด้วยการ์ดใบเดียวไม่ได้ เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ
คุณลุงไลท์คะ เรื่องเทพของเจเนซี่กับคุณจิ้งจอกของกัจเจเนเรชั่นสนุกมาก ๆ เลย
ชอบชนะมิสกิจัง
นี่ไปฟังมาจากไหนเหรอ เหมือนคุณลุงไปเห็นมาจากเครเลยอะ
Vanguard Fighter จินตนาการเป็นกันทั้งนั้นน่ะแล้ว clan กับ unit ก็มีเรื่องราวภูมิหลังคร่าวๆอยู่แล้วด้วย
ทั้งหมดนั่นคุณลุงเป็นคนแต่งเหรอ
เออจะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอก
ทั้งหมดเป็นจินตนาการฝันเฟื่องภาพลวงตา หนูอุตส่าห์อินมาตั้งนานแน่
คุณลุงขอโทษจ้า